เกม RPG ส่วนใหญ่มักมีเนื้อหาที่แฟนตาซีเหนือจินตนาการกับเนื้อหาที่ซับซ้อนหรือชวนตึงเครียด นั่นคือสิ่งที่ผู้เล่นส่วนใหญ่มักเข้าใจกัน ถ้าหากว่าเกม RPG นั้นมีความตลกในด้านเนื้อหาล่ะ คงจะดีไม่น้อยถ้าคุณได้ลองเกม RPG ที่มีเนื้อหาเบาสมองและสนุกได้ในเกมเดียว และนี่คือเกมที่เราจะ Review กันในครั้งนี้กับ Soulking Soulking เกม RPG วางแผนจากค่าย Netmarble ที่มีจุดเด่นในเรื่องของเนื้อเรื่องที่ชวนตลกและตัวละครที่สร้างสรรค์ โดยเนื้อหานั้นจะเกี่ยวกับอัศวินฝึกหัดที่ถูกเหล่ามอนสเตอร์ดักเล่นงานระหว่างทาง และได้มีกลุ่มอัศวินสุดฮามาช่วยเหลือไว้ทำให้อัศวินฝึกหัดคนนี้ได้ถูกเข้าร่วมกลุ่มสมาชิกอัศวิน จนเกิดเรื่องราวการผจญภัยสุดฮาขึ้น รูปแบบเกมเป็น RPG กึ่งวางแผนที่จะต้องจัดสรรทีมที่ประกอบไปด้วย unit ทั้ง สี่ ตัว ซึ่ง unit แต่ละตัวก็มีรูปแบบลักษณะการโจมตีที่หลากหลาย ทั้งการต่อสู้ระยะประชิด การโจมตีระยะไกล หรือสายเวทมนต์เป็นต้น unit แต่ละตัวจะมีธาตุต่างๆ เฉพาะตัว ซึ่งผู้เล่นสามารถจัดสรร unit เหล่านั้นให้เข้ากับสถานการณ์ในรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงมี skill เฉพาะตัวที่สามารถใช้ในการต่อสู้ได้ ซึ่ง skill นั้นจะมีรูปแบบการใช้อยู่ สอง ชนิดนั่นคือ skill ที่ใช้เกจสีเหลืองซึ่งเป็นพลังกายภาพ และ skill ที่ใช้เกจสีฟ้าซึ่งเป็นพลังเวท โดยเกจทั้งสองสีนี้สามารถเพิ่มได้ด้วยการโจมตี และปราบ unit อีกฝ่ายนั่นเอง และถ้าหากผู้เล่นควบคุมการใช้ skill ต่างๆของทีมไม่ถนัด มีระบบ auto ในการให้ระบบจัดการใช้ skill ของทีม ให้เหมาะสมกับการต่อสู้ในครั้งนั้นๆอีกด้วย ในด้านของโหมดการเล่นที่มีโหมดต่างๆให้เล่นมากมาย โดยหลักๆจะมีโหมดผจญภัยที่จะต้องไปตามด่านต่างๆทั้งหมด สิบ ด่าน โดยในแต่ละด่านจะมีระดับความยากอยู่ที่ สาม ระดับ ซึ่งถ้าเมื่อผ่านด่านไปได้ก็จะได้ทอง ไอเทมในการเพิ่มพลังจำพวกอาหาร unit ต่างๆ และยุทโธปกรณ์สวมใส่ ในแต่ละด่านก็จะมีการสุ่มด่านบอสของบทนั้นๆ โดยเมื่อเราปราบบอสสำเร็จก็จะได้ของรางวัลที่ดีขึ้นและมากขึ้นตามระดับ นอกจากนั้นยังมีโหมด dungeon มากมายอย่าง dungeon พิเศษที่แบ่งย่อยเป็น dungeon สามรูปแบบนั่นคือ dungeon รายวันที่จะเปิดเฉพาะวันนั้นๆ แบบวันจันทร์อังคารพุธ ซึ่งเมื่อผ่านก็จะได้ unit ในการวิวัฒนาการเพิ่มดาวให้ unit dungeon สำรวจอัศวิน ไว้เก็บชิ้นส่วนของ unit ระดับหายากขึ้นไป รวมไปถึง unit ที่เป็น Soulking เพื่อทำการเรียก unit มาใช้งานได้ dungeon วัตถุดิบที่จะให้ผู้เล่นเข้าไปลุยเพื่อเก็บวัตถุดิบแร่ชนิดต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเลื่อนขั้น unit ให้มีการพัฒนาร่างเป็นรูปแบบที่เท่ สวย และ status ที่เทพขึ้น โหมดรังโจร ผู้เล่นจะต้องไปปราบโจรตาม dungeon เพื่อรับสมบัติ โดยสมบัติที่ได้นั้นจะแปรสภาพเป็นทอง เพื่อใช้ในการซื้อของต่างๆภายในเกมได้ รวมถึงการอัปเกรดตัวละครและอาวุธต่างๆ โหมดหอคอยแห่งการท้าทายแบ่งเป็นหอคอยห้าธาตุให้เราลุยไปยังชั้นต่างๆ หากต่อสู้ชนะก็จะได้รับวัตถุดิบและพลังงานต่างๆ เพชร รวมไปถึงชิ้นส่วน unit ก็เป็นของรางวัลแต่ละชั้นอีกด้วย ในพระราชวังก็มีโหมดเนื้อเรื่องของ Soulking แต่ละตัวให้เราได้ท้าทายต่อสู้ เพื่อทำการปลุกพลังของอัศวิน Soulking ที่เราครอบครอง รับ buff ต่างๆ ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว หากอยากจะวัดความเก๋าของทีมที่จัด โหมด arena เปิดแล้วสำหรับคุณ กับการท้าดวลกับทีมของคนอื่นๆ เพื่อจัดอันดับว่าใครคือสุดยอดทีม unit ที่แข็งแกร่งที่สุด โดยหลังจากแข่งแล้วก็จะได้รับโทปัสไว้สำหรับซื้อไอเทมในร้านค้า และเมื่อสรุปผลอันดับของใครได้สูงสุด ก็จะได้รับจำนวนเพชรและโทปัสที่มากขึ้น รวมไปถึงได้รับสมญานามไว้ประดับบารมีความเก่งของตัวเองอีกด้วย โหมดที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จำเป็นจะต้องปลดล็อกตามเลเวลที่กำหนดให้ ซึ่งถ้าหากจะปลดล็อกโหมดทั้งหมดนั้นเลเวลของเมืองจะต้องอยู่ที่ สิบแปด จึงจะสามารถปลดล็อกโหมดทั้งหมดที่กล่าวมาได้ ระบบการเก็บเกี่ยวของเกมนี้มีให้เก็บเกี่ยวทั้งทองในเกม เพชร โดยสามารถเก็บเกี่ยวได้ที่เหมืองทองและบ่อน้ำแห่งวิญญาณ โดยทั้งสองสถานที่นี้สามารถอัปเกรดให้เก็บเกี่ยวได้มากขึ้นด้วย ภัตตาคารกับการจ้างเชฟในการปรุงอาหารสำหรับอัพเลเวลให้ unit โดยอาหารแต่ละชนิดนั้นจะมีระยะเวลาในการทำที่นานขึ้นอยู่กับประเภทอาหาร โดยสามารถสั่งให้ปรุงได้ที่ ห้า ครั้งต่อวันเท่านั้น ระบบอัปเกรดของเกมนี้สามารถอัปเกรดได้ทั้งตัว unit และยุทโธปกรณ์ต่างๆ โดยตัว unit จะสามารถใช้อาหารในการเพิ่มเลเวล หรือใช้ unit ด้วยกันเองมาอัพเลเวลก็ทำได้เช่นกัน เมื่อ unit มีเลเวลที่สูงสุดแล้ว สามารถพัฒนา unit นั้นๆ ด้วยการวิวัฒนาการเพิ่มดาว โดยใช้ unit ระดับเดียวกันในการเพิ่มดาวได้ และถ้าหากจะเพิ่มคุณภาพของ unit ให้มีระดับ rare มากกว่านี้ สามารถเลื่อนขั้นได้โดยใช้วัตถุดิบที่กำหนดไว้ และ Soul Stone ในการเลื่อนคลาส ก็จะทำให้ unit นั้นมีรูปลักษณ์ที่เท่ขึ้น รวมไปถึงยังเพิ่มช่อง skill ติดตัวใหม่ไว้ใช้ในการต่อสู้ด้วย ส่วนอาวุธหรืออุปกรณ์ป้องกันสามารถอัปเกรดง่ายๆ โดยใช้แค่ทองในการอัปเกรด โดยในการอัปเกรดแต่ละครั้งจะมีความสำเร็จของการอัปเกรด ซึ่งเมื่อตีบวกในระดับที่สูง อัตราความสำเร็จก็จะลดเปอร์เซ็นต์ลงมา และถ้าหากตีบวกไม่สำเร็จ อุปกรณ์ชิ้นนั้นจะไม่สูญหายหรือแหกไปด้วย นอกจากนั้นตัวอาวุธยังสามารถเพิ่มค่า อี เอ็กซ์ พี สำหรับการวิวัฒนาการอาวุธให้เปลี่ยนเป็นระดับที่สูงขึ้น และสถานะที่ดีขึ้นได้อีกด้วย กราฟิกในเกมเป็นรูปแบบ สอง ดี เดินข้าง ตัวละครมีความน่ารักและตลกชวนอมยิ้ม เอฟเฟกต์ที่ไม่เวอร์วังอลังการมากเกินไป สมกับตัวเกมที่เน้นความสนุกและความฮา อีกจุดเด่นที่สำคัญคือภาพ artwork ของตัวละคร หรือ unit แต่ละตัวนั้นมีความสวยงาม ใครที่ชอบเสพภาพ artwork สวยๆ เกมนี้น่าจะถูกใจกันบ้าง โดยรวมแล้วเป็นเกม RPG ที่สนุก มีอะไรให้ทำมากมาย และเนื้อหาไม่เครียดหรือซีเรียสจนเกินไป มีอารมณ์ขันและเสียงหัวเราะให้ได้ยิ้มในการเล่น แถมยังเก่งได้โดยที่ไม่ต้องเติมเงินเลย เพราะในเกมแค่เล่นทุกวัน ก็ได้ของจากระบบเยอะมากแล้ว จัดว่าเป็นเกม RPG อารมณ์ดีเกมหนึ่งที่แนะนำและควรลองหามาเล่นกันดูครับ ทีมงาน Mustplay ขอการันตีเลยว่าเกมนี้ คุณต้องเล่นให้ได้ครับ